การระบาดของโรคนี้นะครับเราต้องทำความเข้าใจร่วมกันว่ายังคงดำเนินไปอีกระยะหนึ่ง ผมรู้ว่าพวกเราทุกคนต้องลำบากนะครับต้องเจ็บปวดแต่เราก็ต้องอดทนเพื่อจะร่วมกันฟันฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันนะครับผมขอขอบคุณผู้ปฏิบัติการทุกฝ่ายและประชาชนทุกคนนะครับประเทศไทยต้องชนะครับ
ว่าการระบาดของโควิดลดลงไปอยู่ในระดับที่เราสามารถควบคุมได้ และได้รับการยอมรับว่าประเทศไทยนั้นเป็นหนึ่งในประเทศที่รับมือโควิดได้ดีที่สุดในโลก พวกเราทุกคนยังต้องการ์ดไม่ตก เรายังต้องระมัดระวังให้มาก ต้องใส่หน้ากากหมั่นล้างมือ และยังคงต้องเว้นระยะห่างทางสังคม ตลอดจนหลีกเลี่ยงกิจกรรมการรวมตัวกันในที่คนเยอะ เพราะเราได้เห็นตัวอย่างที่เกิดขึ้นในประเทศอื่นๆแล้วว่า โควิดสามารถกลับมาระบาดรอบสองได้ตลอดเวลาหากเราประมาท
ฉันยังมีความหวัง เชื่อว่าวันพรุ่งนี้อะไรต้องดีกว่าเดิม สิ่งที่เรามุ่งหมายในวันที่เราริเริ่ม จับมือกันเดินข้ามมา มองด้วยใจ ด้วยความจริง จะเห็นว่ามันดีกว่า ไม่ไกลหรอกนะ มองไปข้างหน้า ทุกวันต้องดีขึ้นไป ไม่ไกลหรอกนะ มองไปข้างหน้า ทุกวันต้องดีขึ้นไป ไม่ไกลหรอกนะ มองไปข้างหน้า ทุกวัน ต้องดีขึ้นไป